สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หกสิบสอง กินน้ำทิพย์แทนข้าว เปิดชีวิต มนัสชนก ส่งศรีสุข หกสิบสอง ปี กินน้ำทิพย์แทนข้าว อดีตตำนานสวยไม่สร่าง เปิดชีวิต มนัสชนก ส่งศรีสุข อายุ หกสิบสอง ปี ทุบใหม่ทั้งตัว กินน้ำทิพย์แทนข้าว นกมนัสชนก ส่งศรีสุข นางเอกขวัญใจแฟนๆ ยุค เจ็ดสิบ เจ้าของฉายา ลิ้นชิงเสียแห่งเมืองไทย แจ้งเกิดจากการเดินแบบแฟชั่น และงานถ่ายโฆษณา ก่อนโด่งดังจากผลงานหนังเรื่อง แรกรัก เมื่อปี สองห้าสองหนึ่ง และนี่คือภาพล่าสุดของเธอ ในวัย หกสิบเอ็ด ปี กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรในความสวยของเธอได้เลยจริงๆ เป็นอดีตนางเอกหนังไทยชื่อดังสำหรับมนัสชนก ส่งศรีสุข หรือลูกนกที่ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนางแบบและถ่ายโฆษณาควบคู่ไปด้วย ก็มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังไปทั่วประเทศ จากการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรก แรกรัก คู่กับไพโรจน์สังวริบุตร เมื่อปี สองห้าสองหนึ่ง ซึ่งปัจจุบัน มนัสชนก ส่งศรีสุข ในวัย หกสิบสอง ปีนั้น ยังคงความสวยสะพรั่ง แทบไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทั้งนี้หากย้อนไปกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว มนัสชนก ส่งศรีสุข มีพี่สาวสองคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงก่อนหน้า คือทัศนาส่งศรีสุข เล่นหนังของดอกดินกระยามาน และแต่งงานกับพี่ชายของนักร้องสาวชื่อดัง ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอเข้าสู่วงการแสดง ส่วนพี่สาวอีกคนนั้นคือณัฐยาส่งศรีสุข เป็นสิบยอดนางแบบ รุ่นเดียวกับตุ๊กดวงตาตุงคมณี ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์ นับตั้งแต่โด่งดังจากภาพยนตร์แรกรัก ปี สองห้าสองหนึ่ง ตามด้วยเรื่องเพิงตะวันอันตรายปี สองห้าสองสอง เธอก็ได้ไปเล่นเป็นดารารับเชิญในเรื่องพ่อจ๋า ตอนหลังไปแสดงละครโทรทัศน์ ก่อนผันตัวไปทำงานประจำที่ล็อกซาเล่จำกัดมหาชนกว่า สิบ ปี จากนั้นไปทำงานประจำที่กันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ควบคู่ไปกับการทำหน้าที่พิธีกรท้าพิสูจน์ กระทั่งเปลี่ยนไปทำงานโรงแรม แต่ด้วยความที่รักอิสระมากกว่าการทำงานประจำ เธอเลยออกมาเป็นฟรีแลนซ์ มนัสชนก ส่งศรีสุข เป็นผู้หญิงที่ชอบไว้ผมยาว ชอบแต่งตัวแบบดาราจีน และชื่นชอบหลินชิงเสียที่เล่นภาพยนตร์เรื่อง Outside the Window ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสอง สมัยเข้าวงการได้โฆษณายาสระผม คนเห็นหน้าทางโฆษณาก็นึกว่าเธอเป็นคนญี่ปุ่น และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้เธอได้รับฉายาลิ้นชิงเสียเมืองไทย ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นสวยอมตะจริงๆ ไม่รู้ว่ากินอะไรเป็นอาหารถึงได้สวยตลอดกาลขนาดนี้ ยกให้เป็นอีกหนึ่งนางเอกในดวงใจ ที่ทั้งสวยและมีเสน่ห์มากๆ อยากเห็นเธอคนนี้กลับเข้าวงการเพื่อรับละครอีกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ